สบายดี LT Vision กัมพูชาเปิดถนนแห่งชาติสายใหม่ด้วยทุนจีน กัมพูชาได้เปิดตัวถนนแห่งชาติหมายเลขสามซึ่งตัดเชื่อมระหว่างกรุงพนมเปญเมืองหลวงของประเทศกับกำปอดจังหวัดชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้โดยถนนสายนี้สร้างขึ้นโดยใช้เงินทุนจากประเทศจีน โดยสมเด็จอัครเสนาบดีเดโชฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและท่านหวังเหวียนเคียนเอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชาเข้าร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดถนนความยาว หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปด กิโลเมตรซึ่งทอดยาวจากวงเวียนจอมเจาในเขตชานเมืองฝั่งตะวันตกของพนมเปญผ่านจังหวัดกันดารกำปงสปรือและตาแก้วก่อนจะถึงจังหวัดกำปอดท่านฮุนเซนกล่าวระหว่างพิธีเปิดที่มีผู้เข้าชมเกือบ หนึ่งพัน คนครับว่าถนนแห่งชาติสายนี้มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวและกำปอดเป็นจังหวัดผลิตเกลือเพียงแห่งเดียวของประเทศถนนสายนี้ถือเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เป็นข้อพิสูจน์ถึงความร่วมมือที่ประสบความสำเร็จระหว่างกัมพูชาและจีนภายใต้ความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านมิตรภาพอันแน่นแฟ้นและชุมชนที่มีอนาคตร่วมกันระหว่างสองประเทศพร้อมทั้งแสดงความหวังว่าประชาชนของเราจะได้รับประโยชน์จากถนนสายนี้ที่เชื่อมเมืองหลวงกับจังหวัดชายฝั่งทะเลอย่างกำปอด ทั้งนี้ครับถนนแห่งชาติหมายเลขสามสร้างขึ้นโดยบริษัทไซน่าโรดแอนด์บริดจ์คอร์ปอเรชั่นด้วยเงินทุนราว สองร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทซึ่งเป็นสินเชื่อพิเศษจากรัฐบาลจีนโดยใช้เวลาก่อสร้างรวม สามสิบสี่ เดือนท่านฮุนเซนยังกล่าวชมเชยผู้รับเหมาโครงการก่อสร้างที่ทำได้เสร็จสิ้นก่อนกำหนดถึง สิบสี่ เดือนและขอบคุณที่สร้างถนนได้ตามมาตรฐานทางเทคนิคด้านท่านหวังได้เผยครับว่าถนนแห่งชาติหมายเลขสามเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญเชื่อมระหว่างพนมเปญกับกำปอดพร้อมแสดงความเชื่อมั่นว่าถนนสายนี้จะมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวตลอดจนยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้อาศัยตลอดเส้นทางพิธีเปิดครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มที่แข็งแกร่งและผลสำเร็จของความร่วมมือเชิงปฏิบัติระหว่างจีนและกัมพูชาพร้อมทั้งเสริมครับว่าแม้การระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า จะส่งผลกระทบต่อด้านการเดินทางของประชาชนและการขนส่งแต่โครงการหลักของความร่วมมือทวิภาคีแบบโครงการก็สามารถทนต่อแรงกดดันจากการระบาดใหญ่และดำเนินการจนเสร็จสิ้นตามแผนที่วางไว้ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี